ตอนนี้รอเครื่องอยู่ที่ไทเปครับ คุณแสนชัยพาน้องๆนะครับ มาเลี้ยงอาหารนะ ช่วงรอเบรก
รอครับหิวครับ
นี่ครับ นอกจากฝีมือดีแล้วนะครับ ยังดูแลน้องๆด้วยนะ เห็นเป็นลูกเป็นหลานนะ
ครับผม
โดยเฉพาะเจ้านี่
นี่ครับนี่
ใต้โต๊ะไหนอยากใต้โต๊ะบอกก่อน
เอ่อ
ได้เยอะแล้วครับ
ยังไม่ได้เดี๋ยวไปรับไปรับบนเครื่อง
เดี๋ยวยังเดี๋ยวไปรับบนเครื่อง
ตังเหรอ
อ่า
รับตีรับตีนะครับ
<laughs> ขำเอาสั่งอะไร เดี๋ยวชี้หน่อยชี้หน่อยสั่งอะไร วันนี้กินอะไร
โอเค
โอ้นี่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 
เดี๋ยวเวลาเขาสั่งมันจะได้มารับ
อ๋อ
จี
เจ
ตัวย่อเขามั้งครับ
อืม
เป็นตัวจี
โอเค เดี๋ยวไปกินกัน
ครับมันก็นั่งรอ
นครแมนดิ
เป็นไงบ้างรสชาติ
ก็หวานหวานเค็มเค็มกลมกลมกลมกรอบอร่อยดีครับ
อ่าจะได้นะแล้วกินอะไร
ก็ไม่ให้ดีน่าไปไงเราไปกัน
ใช่ครับ
กินอะไร
สามคนกับเฮียสี่กับบีทไง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนะ โอเค